การเปลี่ยนแปลงบนใบหน้าในวัย หกสิบ ปีนะครับ โอ้หลังทำเมื่อคืนใครที่ดูอยู่ตอนตีสามนะครับ นี่นะครับ อ๋อนี่ตีสามตีสาม เออตีสามหนึ่งนาทีพอดีเป๊ะเลย
อ้าว
อ่านะครับ
นาฬิกาผมช้า
ตีสามหนึ่งนาทีนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสิบ สิบห้าชั่วโมงผ่านมานะครับ
ครับ
พี่เขาก็ตื่นแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะไป ไปเที่ยวต่อนะครับ ในยามราตรีนะครับ โอ้โหทำแผลอะไร วันนี้ทำแผลอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ
ค่ะล้างแผลอะไรเรียบร้อย
อืม
อ่าวันวันนี้คือเออเข้ามารับบริการอะไรบ้างอะครับ
วันนี้ก็มาแกะผ้าที่รัดแผลที่ทำเมื่อคืนนี้ แล้วก็คุณหมอก็ฉีดยา กันบวมอะไรให้ แล้วก็ล้างแผล
อ่า ล้างแผลให้
ใช่
มีวันนี้เขาคิดตังค์คิดตังค์ไหมพี่
เสร็จแล้ว ไม่คิดตังค์ล้างแผลเสร็จเรียบร้อยก็ส่งไปเสริมสวยต่อไปสระผมอะไร
อ่า เสริมสวยคือสระผมให้นะครับ
ค่ะสระผมให้อะไร
เพราะว่าเมื่อวานมา
คือดูแลครบระบบเลย
ก็คืออีกวันหนึ่งเนี่ย ก็คือพี่พี่ไปเที่ยวได้เลย
ใช่ค่ะใช่
หมายถึงว่าสมมุติคุณมีดินเนอร์นัดใครดินเนอร์ไว้ตอนกลางคืนตอนเย็นเนี่ยไปได้เลยนะครับ
ใช่
อย่างวันนี้คือพี่เออทำยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่งตัวสวย
อ่า สวยเลย
ใส่ชุดรองเท้านี่คือแบบเออเป็นบูท
อ่
ค่ะ
บูทสวยมากแล้วก็แต่งหน้าเองด้วย
า
ใช่ค่ะแต่งหน้าเองค่ะ
โอ้โห แล้วก็คือไปจริง ๆ นะ
ไปจริงๆไปเที่ยวจริง
ไปจริงๆไปไปนี่ครับเราอยู่บนรถครับ ไป ก็คือจริง ๆอ่ะห้างห้างไอคอนเนี่ยเราเดินไปได้แต่ว่า ก็วันนี้ฝนตกก็นั่งรถไปดีกว่าครับ แผลจะได้ไม่โดนน้ำนะครับ
อืม
ๆค่ะใช่
ก็คือการแต่งหน้าของพี่ก็คือยังไงบ้างครับก็เว้นแผล
ก็เว้นแผลเอาไว้ก็ระมัดระวังเพราะคุณหมอบอกว่าอย่าให้แผลโดนน้ำแต่สามารถแต่งหน้าได้แต่งแต่งหน้าได้ตามปกติทานอะไรได้ทุกอย่างตามปกติค่ะ
อืม แต่งหน้าได้ปกติ
อ่า
ก็คือที่นี่ไม่มีการ
ไม่มีการ
ไม่ห้าม
ห้ามในการทาน
ห้าม
ไม่มีห้ามไม่ห้าม
อาหาร
ครับผม แล้ววันนี้พี่จะไปกินอะไรครับเนี่ย
ก็จะไปทานพวกซีฟู้ดจะไปทานอะไรหลายๆอย่าง
โอ้โหซีฟู้ดเลยเหรอ
อ่า
กินกินซูชิไหมพี่มีซูชิเปิดใหม่ปลาดิบปลาดิบปลาดิบ
นะ อ๋อ
ซูชิโร่ซูชิโร่ไปไหม
แน่นอนไป
หิวพอดีเลย
<laughs>
ก็ให้ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในวัยเท่าไหร่นะพี่
หก
หกสิบปีค่ะ
หกสิบปีนะครับ
เกษียณแล้วค่ะเกษียณพอดีก็มีเวลามาทำ
ก็คือทำงานราชการ
อ่า ทำงานราชการเราไม่มีเวลาที่จะลางานเพื่อมาทำ
อืม
สิ่งเหล่านี้
อืม
แต่เมื่อเกษียณแล้วเรามีเวลาเหลือเฟือเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจมาทำ
อืม
อันนี้ อันนี้พี่จะไปไหนต่อ
กิน
กินใช่ไหมไปไปหาอะไรกินกันไป
ใช่ ป่ะ
ครั้งแรกที่พี่เขาเขาเพิ่งเพิ่งเคยมากินใช่ไหมพี่
เพิ่งครั้งแรกเพิ่งมา
อ่านี่ไงมาพอดีเลย
ครั้งแรก
มาพอดีเลย
นี่ อ่า
เอางี้อยากกินอะไรเตียงกดสั่งเลยอ่า
อ่า
หน้าอันนี้หน้าเด็ดอันนี้หน้าเด็ดอันนี้สองอันเนี้ย
ไหนไหนไหน
อ่าเพื่อเพื่อเพื่อจะได้รู้ว่าทำแล้วกินได้เลย
สองอันเนี้ยเออ พี่มีคนถามเจ็บป่ะเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บ
เอาจริงป่ะ
ไม่เจ็บตั้งแต่ทำเลยค่ะ
เอาจริงป่ะ
จริงค่ะนี่ของจริง
เอาอะไร บอกบอกเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นดูดูดู ดูหน้าดูหน้าว่า ถ้าถ้าเจ็บจะไม่จะไม่มาเดินช้อปปิ้งจะไม่มาทานข้าวจะนอน
นอน นอนแล้ว
ค่ะแต่นี้ไม่เจ็บค่ะ
ไอชิมอินเปิดกล้องนี้หน่อยอ่าตอนกินตอนอะไร ก็ใครที่มานะครับไอคอนตอนนี้ผมแนะนำร้านนี้ผมไม่ได้ค่าคอมจากร้านนี้นะครับผมว่ากินแล้วอร่อยนะครับ อ๋อแล้วก็เป็น
เป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ
มาแล้วครับ
อันนี้อะไรครับเนี่ยอันนี้หอยโอตาเตะ
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย ทีนี้ถามว่า ทานได้ไหมเย็บเสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยเพิ่งคือยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
กินให้ดูเลย
ค่ะอ้าปากได้ไหมกินให้ดูเลยค่ะ
โอ้ยโอ้ยพี่ระวังระวังไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อืมขอโทษ มัน ไม่ถนัดตะเกียบเฉยๆนะคะใช่ค่ะ
อ๋อไม่ให้อะไรเก็บนะ ไอ้ยวันนั้นผมมากับเพื่อนเพื่อนผมคนนึงใช้มือเลยนะ
อืม
แต่ว่าเขามีไอ้ที่ที่เช็ดให้อ่ะไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
ใช่ค่ะ
ล้างล้างได้พี่
เคี้ยวได้ตามปกติค่ะ นะคะหอยโอตาเตะ
โอ้โห
หอย
นะคะ
แซ่บ
สดสด
เฮ้ยพี่กินได้เหรอ
กินได้ค่ะ
โอ้โห
ของสดกินของสด อาหารทะเล
อร่อย
อาหารทะเล
อ่า
อืม อร่อยค่ะ
นี่จะเป็นรูปที่เขาก่อนทำนะครับ
โอ้โห เมื่อคืน มาแล้วมาแล้ว
มาอีกแล้ว อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อกุ้งนี่กุ้ง
กุ้ง
คนถ่ายกินด้วยดิ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวผมผมกินไม่ได้ผมมาทำงาน ตอนนี้ตอนนี้ขยิบตาอยู่
<laughs> สังเกตนะคะแล้วเป็นคนหัวเราะเสียงดังด้วยเพราะนั้นหัวเราะได้ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บ
ครับ อ่า อ่านี่นะครับไอพี่อ่าให้ดูนะครับ
ความเปลี่ยนแปลงนะครับ
โอ้เปลี่ยนแปลงในวัยหกสิบปีสวยเช้งกระเดะเลย